ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย วันนี้ทีมงานจะทำการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นคือเดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนที่จะขึ้นถึงปีใหม่กันนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในคลิปนี้ทีมงานอาศัยหลักการพยากรณ์จร ซึ่งอ้างอิงความรู้โหราศาสตร์จากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระประมานุชิตชิโนรสกล่าวไว้ว่า พระเคราะห์ตัวใดจรถึงในชะตา ร้ายดีจะมีมาในมาสาอาทิตย์จร จะแจ้งแห่งดิถีในราศีสาธุทร หนึ่งเก้าห้า อันสัญจร อาจารย์สอนว่าสำคัญ มีความหมายว่าพระเคราะห์จรมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลก็ต่อเมื่อได้รับพลังหรือแสงจากดาวอาทิตย์ ซึ่งตำแหน่งของดาวจรในจักรราศีที่จะได้รับแสงจากดาวอาทิตย์ คือเป็น หนึ่งเก้าห้า กับอาทิตย์ คำว่า หนึ่ง หมายถึงร่วมราศีกับดาวอาทิตย์ เก้า คือเริ่มนับจากอาทิตย์ไป เก้า ช่องหรือ เก้า ราศี ห้า คือนับเริ่มจากอาทิตย์ไป ห้า ช่องหรือ ห้า ราศี ถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าดาวที่เป็น หนึ่งเก้าห้า กับดาวอาทิตย์ ก็คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับดาวอาทิตย์นั่นเอง ดังนั้นในคลิปนี้ทีมงานจะโฟกัสเฉพาะดาวนพเคราะห์จรที่มีออร่า คือดาวจรที่ทำมุมตรีโกณหรือเป็น หนึ่งเก้าห้า กับอาทิตย์ ส่วนดาวอื่นๆจะถือว่าส่งผลน้อย ส่งผลไม่โดดเด่นค่ะ
ในการพยากรณ์ด้วยหลักการนี้ เจ้าชะตาสามารถตรวจเช็คเพิ่มเติมได้อีกว่า ดาวจรที่รับแสงจากอาทิตย์ในการพยากรณ์ เป็นดาวที่ดีหรือร้ายสำหรับตัวเรา โดยอาศัยการดูพื้นดวงชะตาเป็นสำคัญ อาศัยหลักการจากตำราเคล็ดลับโหราศาสตร์ฉบับพิสดารและกาลจักร โดยโหรแชล่มเลี่ยมเพชรรัตน์กล่าวไว้ว่า ดาวเดิมดี จรมาดี ดาวเดิมร้าย จรมาก็ร้าย ดาวเดิมดีนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพ สหัชชะ ลาภะ ปัตตนิ ของดวงชะตากำเนิด ดาวเดิมร้ายนั้นหมายถึง ดาวที่อยู่ในภพอริมรณะวินาศะของดวงชะตากำเนิด ดังนั้นถ้าเรามีดวงเดิม หรือดวงชะตากำเนิดอยู่ เราก็จะรู้ได้ว่าพื้นดวงของเรานั้นมีดาวอะไรบ้างที่ดีต่อลัคนา ดาวที่ภพสหัชชะนั้นหมายถึงมิตร ดาวในช่องนี้จึงเป็นเพื่อนของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมให้นับหนึ่งที่ลัคนา ช่องที่สองจะเป็นกระดุมพระ ช่องที่สามเป็นสหัชชะ บางตำราจึงเรียกว่าดาวที่เป็นสามกับลัคนา ดาวที่พบปัตตนิแปลว่าภรรยา ดาวในช่องนี้จึงเป็นคู่ครอง คนสนิท คนรู้ใจของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่อยู่ตรงข้ามกับลัคนา จึงเรียกว่าช่องเล็งลัคนา หรือเป็นเจ็ดกับลัคนา ดาวที่อยู่ในภพลาภะแปลว่าลาภผล ความสำเร็จ และสิ่งที่ลัคนาจะได้รับ เวลาเราดูจากดวงเดิม คือช่องที่เป็นสิบเอ็ดกับลัคนา ในแต่ละช่องอาจจะมีดาว ไม่มีดาว หรือมีดาวหลายดวงก็เป็นได้ เราก็จดจำทำบันทึกเอาไว้ ว่าดาวเหล่านี้เป็นดาวที่ดีประจำตัวเรา
และในทางกลับกันเราก็มาดูว่าพื้นดวงของเรามีดาวเดิมอะไรบ้างที่ร้ายต่อลัคนาของเรา ดาวที่พบอริแปลว่าศัตรู ดาวในช่องนี้จึงเป็นศัตรูอุปสรรคของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นหกกับลัคนา ดาวที่พบมรณะแปลว่าความตาย ดาวในช่องนี้จึงเป็นโรคภัย ความตายและความเสื่อมโทรมของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นแปดกับลัคนา ดาวที่พบวินาศะแปลว่าความพินาศ ดาวในช่องนี้จึงเป็นความพินาศเสียหายและความล่มสลายของลัคนา เวลาเราดูจากดวงเดิมคือช่องที่เป็นสิบสองกับลัคนาดาวที่ดีเมื่อจรมาดีก็ส่งผลดีเลิศประเสริฐศรี แต่ถ้าจรมาตกช่องเบียนคืออริมรณะวินาศะก็ยังช่วยลดทอนโทษให้เบาบางลงได้ ส่วนดาวที่ร้ายกับเรา เมื่อจรมาร้ายส่งผลร้ายอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาวที่ไม่ดีและไม่ร้าย ก็สามารถทำนายผลกลางๆไปตามนิสัยดาวได้เลยค่ะเมื่อได้หลักการดังนี้แล้ว การดูดาวจรก็จะรู้ดีร้ายได้ชัดเจน และเป็นเรื่องเฉพาะของเจ้าชะตาชี้ชัดได้อย่างแม่นยำค่ะ
ในตอนนี้ทีมงานได้เปิดปฏิทินโหราศาสตร์เพื่อดูดาวในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีนี้ สิ่งที่โฟกัสคือดูว่าดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีใดและส่องแสงหรือตรีโกณถึงดาวจรใดเพื่อดูว่ามีดาวพระเคราะห์ใดที่มีออร่าส่งผลต่อดวงชะตาบ้าง ต่อมาคือดูว่าดาวพระเคราะห์ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึงได้ทำเนียบใดบ้าง และดูว่าดาวพระเคราะห์มีการโคจรอย่างไร เป็นปกติหรือไม่ หรือถ้าพระเคราะห์ใดโคจรมน พักเสริฐก็จะต้องนำมาประกอบวิเคราะห์คำพยากรณ์ร่วมด้วย เรามาดูที่ดาวอาทิตย์กันก่อน ดาวอาทิตย์เดินตรงเสมอ ไม่มีการโคจรวิปริต ตามปกติจะยกย้ายราศีทุกๆกลางเดือน ตามปฏิทินดาวเราจะเห็นได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมไปจนถึง สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ที่ราศีกัน ช่วงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา ดาวอาทิตย์จะยกเข้าสู่ราศีตุล และอยู่ที่ราศีตุลไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ดาวอาทิตย์ยกเข้าราศีพิจิก และอยู่ที่ราศีพิจิกไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบหก ธันวาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีธนู และอยู่ที่ราศีธนูไปจนถึงสิ้นปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นเราก็ดูว่าดาวใดบ้างที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง คือดาวที่ทำมุมตรีโกณกับอาทิตย์ คือเป็นหนึ่ง เป็นเก้า เป็นห้า กับดาวอาทิตย์ ลองสังเกตดูตามรูป ทีมงานได้ทำเครื่องหมายพระอาทิตย์ไว้ทั้งสามมุม และเน้นตัวเลขดาวจร ที่ดาวอาทิตย์ส่องแสงถึง เป็นเลขไทยแบบหนาสีเหลือง ดาวนี้จะเป็นดาวที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิพล ส่งผลถึงดวงชะตาของเราอย่างแน่นอน แต่จะมาอย่างไร ช่วงไหน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
เมื่อเราดูตามไทม์ไลน์ของดาวอาทิตย์ เพื่อหาดาวพระเคราะห์ที่ได้รับแสงหรือตรีโกณกับดาวอาทิตย์ดังนี้ ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกันจะส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีกัน ในวันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ดาวพฤหัสและมฤตยูที่ราศีพฤษภในวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีมิถุนในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีตุลในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม และส่องแสงถึงดาวเสาร์ที่ราศีกุมวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิกจะส่องแสงถึงดาวเกตที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สอง ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวพุธที่ราศีพิจิกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวอังคารที่ราศีกรกฎในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม ส่องแสงถึงดาวราหูที่ราศีมีนในวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมและในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนูไม่มีดาวพระเคราะห์จรที่ส่องแสงไปถึง ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงสิ้นปี สองห้าหกเจ็ด ค่ะ
เมื่อเราได้ช่วงเวลาที่ดาวสะท้อนแสงจากอาทิตย์เป็นไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้เราจะกล่าวถึงองค์ประกอบสำคัญของการพยากรณ์ดาวจรที่นักพยากรณ์ลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือการโคจรของดวงดาว ก่อนที่จะทำนายต้องดูว่าดาวเดินปกติดีหรือไม่ ถ้าเดินตรงก็ทายไปตามตรง ถ้าเดินวิปริตก็ต้องทำนายให้สอดคล้องกับการเดินของดวงดาวด้วย ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการโคจรวิปริตไว้เพื่อให้ทุกคนดูง่ายขึ้น พร้อมสรุปเป็นตารางได้ดังนี้ ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพระเคราะห์ที่โคจรวิปริตมีอยู่สี่ดวง คือดาวพุธโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพฤหัสโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ไปจนถึง สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และดาวมฤตยู โคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคมปีหน้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเราได้ข้อมูลมาพอสมควรแล้ว เราก็จะเข้าสู่ภาคพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ในภาคพยากรณ์ ทีมงานจะไล่ตามไทม์ไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี โดยมีลำดับดังนี้ เราจะแบ่งช่วงเวลาการพยากรณ์ตามดาวอาทิตย์ออกเป็น สี่ ช่วง คือช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ราศีกัน ดาวอาทิตย์อยู่ราศีตุล ดาวอาทิตย์อยู่ราศีพิจิก และดาวอาทิตย์อยู่ราศีธนู และในแต่ละช่วงนั้น เราจะแบ่งเป็นช่วงย่อยลงไปอีก ตามดาวจรที่อาทิตย์ส่องแสงถึง หรือตรีโกณถึง โดยทีมงานจะเริ่มจากการดูดาวจรที่มีช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดเป็นลำดับแรก และไล่เรียงไปจนครบทุกดาวนะครับ วิธีการพิจารณาดูดาวอาทิตย์จร กับดาวจรที่อาทิตย์ตรีโกณถึง เราก็จะดูว่าดาวจรนั้นอยู่ในเรือนชะตาใดของลัคนา และพยากรณ์ผลที่เกิดขึ้นของลัคนาแต่ละราศี โดยเรียงลำดับเวลาจากน้อยไปหามากนะครับ ในช่วงแรกดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกัน คือวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีกัน จึงตรีโกณถึงราศีกัน ราศีมังกร และราศีพฤษภ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์ก็คือดาวจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และมฤตยู เราจะไล่ไปทีละดาวกันนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวจันทร์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบอยู่ในภพลาภะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะมีเหตุกระทันหัน หรือได้ลาภเป็นขนมเป็นของกิน หากเดิมจันทร์ของเราดีก็จะเกิดเรื่องดีๆ ได้ของกินของฝากเป็นของกระจุกกระจิก แต่ถ้าเดิมจันทร์เสียก็จะเกิดเรื่องอันเป็นอุปสรรค เรื่องบั่นทอนสุขภาพ หรือเกิดความเสียหายขึ้นแบบไม่ได้ตั้งใจ วันที่ หนึ่งถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธจรเข้าราศีกันได้ทำเนียบเกษตรมหาอุด อยู่ในภพลาภะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะได้รับผลจากการเจรจาตกลง ถ้าเดิมพุธของเราดีก็จะได้รับผลดีๆจากการเจรจากัน แต่ถ้าเดิมพุธเสียก็จะได้รับผลที่ไม่ดีจากการเจรจานั้น วันที่ หนึ่งถึงสิบหก ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรเข้าราศีกันไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพลาภะการโคจรปกติ ทำนายว่าจะได้รับเกียรติศักดิ์ศรีได้รับผลจากสิ่งที่เรากระทำไว้ ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีก็หมายความว่าเราจะได้รับผลดีจากการกระทำ มีคนให้เกียรติเราอย่างมาก แต่ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราเสีย อย่างดีก็จะมีคนให้เกียรติเรานิดหน่อย มีคนปรบมือให้ ดาวพฤหัสจรเข้าราศีพฤษภไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพปัตตนิการโคจรพัก ทำนายว่าผู้ใหญ่ที่สนิทสนมกันกลับไม่ให้ความช่วยเหลือ ถ้าเดิมพฤหัสของเราดี ผู้ใหญ่ไม่ช่วยแต่ก็ไม่เสียหาย ทำสิ่งใดก็ต้องลงมือทำเอง แต่ถ้าเดิมพฤหัสของเราเสียก็หมายความว่าผู้ใหญ่นอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังมาตำหนิติเตียนแล้วก็มาเพ่งเล็งจับผิดอีกด้วย ต่อมาคือดาวมฤตยูจรเข้าราศีพฤษภไม่มีทำเนียบการโคจรพักอยู่ในภพปัตตนิ ทำนายว่าคนสนิทจะล้มหายตายจาก มุมมองเรื่องความรักของเราจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในการทำนายดาวมฤตยูนั้นเราไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนา เพราะว่ามฤตยูนั้นเป็นดาวกรรม มีลักษณะกดทับทำลายให้อาเพศ เมื่อมฤตยูไปตกเรือนชะตาใดก็ทำลายในเรื่องนั้น ถ้าไปร่วมราศีกับดาวใดก็ทำลายดาวนั้นให้อาเพศไป จะมีข้อยกเว้นในกรณีที่เจ้าชะตามีดาวรับในดวงเดิมเป็นดาวพวกเดียวกัน ก็คือดาวห้าแปดเก้าศูนย์หรือเป็นดาวก๊กวิญญาณนั่นเอง ถ้ามีดาวเหล่านี้รอรับก็จะไม่ถูกทำลาย แต่ก็จะได้บททดสอบเพื่อให้ตระหนักรู้ถึงการยกระดับจิตวิญญาณให้สูงขึ้นในระดับต่อไป เมื่อเราสังเกตจะเห็นได้ว่าดาวพฤหัสบดีจรเข้ามาได้เกณฑ์กีตะสัตตะ ก็คือเล็งลัคนาคนราศีกีตะ ซึ่งเป็นราศีพิจิกนั่นเอง จะส่งเสริมให้เจ้าชะตามีความสูงส่ง ประสบความสำเร็จ ตามตำรากล่าวไว้ว่า คุรุกินทางราชาปูชัง หมายความว่าคนที่ได้พฤหัสบดีจรเข้ามาเป็นเกณฑ์จะมีคุณวิชามาก ท้าวพระยาจะกระทำการสักการะบูชา นั่นก็คือเจ้าชะตาจะได้ใช้ความรู้อย่างสูงส่ง จะประสบความสำเร็จ ได้เป็นที่เคารพบูชาของผู้ยิ่งใหญ่ แม้แต่ผู้ที่มีอำนาจวาสนาก็ยังต้องมานับถือในความรู้ของเรา
ช่วงที่สอง ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุล คือวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีตุลจะตรีโกณถึงราศีตุล ราศีกุม และราศีมิถุน ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวอังคาร พุธ และเสาร์ เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารจรในราศีมิถุนไม่มีทำเนียบ เป็นภพมรณะการโคจรปกติ ทำนายว่าช่วงนี้ไม่อยากทำอะไร มีงานทำจนเหนื่อยล้าจนอ่อนเพลีย ถ้าเดิมอังคารของเราดีก็หมายความว่าที่เราไม่อยากทำเพราะว่าทำมามากแล้ว ทำมาจนเหนื่อยล้า แต่ถ้าเดิมอังคารเสียนั่นก็คือเราขี้เกียจแล้วก็ไม่สนใจที่จะทำอะไร วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธจรเข้าราศีตุลไม่มีทำเนียบ เป็นภพวินาศะการโคจรปกติ ทำนายว่าเจ้าชะตาไม่อยากพูด พูดไปก็เสียหาย จะดีเฉพาะการเจรจากู้ยืมต่างๆ ถ้าเดิมพุธของเราดีก็หมายความว่าช่วงนี้ไปเจรจากู้ยืมก็จะเกิดความสำเร็จ หรือมีเรื่องที่ต้องเจรจากับต่างประเทศ แต่ถ้าเดิมพุธของเราเสียก็หมายความว่าพูดแล้วร้าย พูดแล้วเสียหาย ไม่ได้พูดเรื่องดีๆ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิตย์จรเข้าราศีตุลได้ทำเนียบนิดเป็นภพวินาศะการโคจรปกติ อาทิตย์เสียเข้าวินาศหมายความว่าจะมีเรื่องเสื่อมเสียเกียรติเสียชื่อเสียง แต่ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีก็หมายความว่าเราจะได้ไปมีเกียรติในแดนไกล หรือมีคนมานินทามาซุบซิบในเรื่องต่างๆของเราแต่ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราเสียเนี่ยอาทิตย์เสียก็เสียหนักเลย ทำให้เสื่อมเสียเกียรติเสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อมาดูดาวเสาร์จรเข้าราศีกุมได้ทำเนียบเกษตร เป็นภพพันธุและการโคจรพัก เสาร์โคจรพักก็คือเราไม่ทุกข์ในเรื่องทางบ้าน เราไม่เครียดกับสิ่งที่เราขนขวายพยายาม ถ้าเดิมเสาร์ของเราดีก็หมายความว่าทางบ้านหรือญาติญาติของเราดีทำให้เราไม่มีความทุกข์ไม่มีความกังวลแต่ถ้าเดิมเสาของเราเสียก็หมายความว่าเราไม่สนใจไม่ขนขวายพยายามเพราะเราก็ไม่อดทนกับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ช่วงที่สาม ดาวอาทิตย์จะจรอยู่ที่ราศีพิจิก คือช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีพิจิก จะตรีโกณถึงราศีพิจิก ราศีมีน และราศีกรกฎ ดาวที่ได้รับแสงจากอาทิตย์คือดาวเกต อังคาร พุธ และราหู เราจะไล่กันไปทีละดาวนะครับ
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดาวเกตจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบอยู่ในภพตนุการโคจรปกติ ก็ทำนายได้ว่าเราจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ไปทำบุญทำกุศล ในการทำนายดาวเกตนั้นไม่ต้องดูว่าเดิมดีหรือร้ายกับลัคนาเนื่องจากว่าดาวเกตนั้นเป็นดาวบุญมีลักษณะช่วยเหลือเกื้อหนุน เมื่อตกเรือนชะตาใดก็ช่วยในเรื่องนั้น ร่วมราศีกับดาวใดก็ช่วยดาวดวงนั้น วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาทิตย์จรเข้าราศีพิจิก ไม่มีทำเนียบ อยู่ในภพตนุการโคจรปกติ อาทิตย์มาหมายถึงว่าจะได้มีเกียรติมีการยอมรับนับถือ ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีก็หมายความว่าเราจะได้รับเกียรติและมีคนนับถืออย่างมาก แต่ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราเสียอย่างดีก็มีแค่คนปรบมือให้ต่อมาดาวอังคารจรเข้าราศีกรกฎได้ทำเนียบนิดอยู่ในภพสุภะการโคจรปกติ ทำนายว่าเราคิดจะทำคิดจะไปแต่ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว ถ้าเดิมอังคารของเราดีก็หมายความว่าเราคิดจะทำในสิ่งที่ดี คิดจะไปในที่ที่ดีแต่ก็อยู่ในความคิด ถ้าเดิมอังคารของเราเสียก็คือเราคิดแต่เรื่องไม่ดีนั่นเองต่อมาดูดาวพุธจรเข้าราศีพิจิกไม่มีทำเนียบอยู่ในภพตนุการโคจรมน ก็ทำนายว่ามีเรื่องต้องพูดคุยต้องเจรจาตกลงปลงใจ หากเดิมพุธของเราดีก็หมายความว่าได้คุยกันได้ตกลงปลงใจในเรื่องดี เป็นเรื่องที่มีความคุ้มค่า แต่พุธโคจรมนก็จะส่งผลช้า หากเดิมพุธของเราเสียก็คือพูดไม่ดีตกลงกันไม่ได้ พูดแล้วไม่เกิดผลต่อมาดูดาวราหูจรเข้าราศีมีนไม่มีทำเนียบอยู่ในภพปุตตะการโคจรปกติ ทำนายได้ว่าจะวุ่นวายเรื่องบริวารและผลที่จะตามมา ถ้าเดิมราหูของเราดีก็หมายความว่าเราวุ่นเพราะบุตรหลานมีเรื่องดีๆเข้ามาให้ช่วยเหลือให้แก้ไข แต่ถ้าเดิมราหูของเราเสียก็หมายความว่าเราวุ่นวายอยู่แต่การแก้ปัญหาให้บริวาร แก้ปัญหาเท่าไหร่ก็ไม่จบ มีปัญหาเข้ามาให้แก้อยู่ตลอดต่อมาถ้าเราสังเกตดูจะเห็นได้ว่ามีดาวจรทำมุมกันได้ตรีโกณเป็นสามราศีธาตุน้ำมีลักษณะเยือกเย็นและปรับตัวไปตามสถานการณ์ ดาวอยู่ในภพตนุปุตตะสุภะก็คือส่งผลถึงตัวเราเองผู้ใหญ่และบริวาร แล้วก็มาดูดาวในตรีโกณนะคะเป็นหนึ่งสามสี่แปดซึ่งดูแล้วก็ไม่ได้ก๊กไม่ได้เหล่ามีดาวถูกกันอยู่หนึ่งคู่ก็คือสามแปดเป็นคู่ธาตุลมที่ภพสุภปุตตะนั่นก็คือเจ้านายและบริวารของเราช่วงนี้ขยันหาเงินหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองได้ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือหนึ่งสี่นะคะแล้วก็พุธเดินมนอยู่ที่ภพตนุก็หมายความว่าการเซ็นเอกสารสัญญาของเราจะล่าช้าออกไปหรือผลที่ได้จากสัญญาอาจจะไม่ได้รับผลหรือมีผลอันล่าช้า
ช่วงที่สี่ ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู คือวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอาทิตย์จรอยู่ที่ราศีธนู จะตรีโกณถึงราศีธนู ราศีเมษ และราศีสิงห์ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวที่ได้รับแสงจากดาวอาทิตย์
สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีพิจิก อาทิตย์จรเข้าราศีธนูไม่มีทำเนียบ การโคจรปกติ ภพนี้เป็นภพกระดุมพระจึงทำนายได้ว่าจะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เป็นการใช้จ่ายเพื่อการสังสรรค์หรือเข้าสังคม ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราดีก็หมายความว่าเราใช้จ่ายเงินไปเพื่อเข้าสังคม เราก็ได้รับการยอมรับแล้วก็มีเกียรติ แต่ถ้าเดิมอาทิตย์ของเราเสียก็หมายความว่าเราเสียเงินไปโดยฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมาค่ะ
ทีมงานตาณฑวะขอจบการพยากรณ์ช่วงท้ายปีไว้เพียงเท่านี้ อันที่จริงดาวจรนั้นส่งผลประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือแค่หนึ่งในสามส่วนของชะตาชีวิต อีกสองส่วนที่เหลือประกอบไปด้วย ดาวเดิมส่วนหนึ่ง ดาวจรกระทบดาวเดิมอีกส่วนหนึ่ง เมื่อได้ดูพยากรณ์ไตรมาสสุดท้ายกันไปแล้ว อาจจะมีทั้งดีและร้าย ขอให้ทุกท่านได้รับแต่สิ่งที่ดี และมีสติแก้ไขในสิ่งที่ร้าย เพื่อใช้วิชาโหราศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต สุดท้ายนี้ทีมงานจึงขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราตลอดมา สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะพยากรณ์ได้นะครับ